สำหรับคนที่มีปัญหานะปวดต้นคอบ่าไหล่หลังนะสะบักเอวนะ เนื่องจาก นอนไม่ถูกท่านะหรือว่าเส้นพลิกนะเส้นตึงต่างๆนะเอาเคียวนวดกดจุดเนี่ย ไปกดคลายนวดได้นะ นะตัวเคียวนี่จะทำมาจากเหล็กนะแข็งแรงนะด้ามจับกระชับมือนะตรงปลายนี่จะเป็นที่นวดนะเนี่ยก็เอาไปเอาตัวที่นวดเนี่ยไปกดตรงจุดที่เจ็บนะแล้วก็ค่อยๆดึงมาด้านหน้านะช้าๆนี่นะครับเนี่ยนะ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะไปร้านนวดนะไปกดจุดนะเราเองก็ทำได้ที่บ้านนะไม่ต้องง้อใครมานวดมากดให้นะ นะไม่ว่าจะเป็นนะบาบานะคอ ไหล่หลังนะสะบักต่างๆนะบางคนมีปัญหานะเวลานอนตกหมอนบ้างอะไรบ้างนะหรือว่า ออกกำลังกายหรือว่าเดินหกล้มแล้วเส้นมันพลิกนะ ใช้ได้ตั้งแต่นะขานะยันด้านบนเลยลำตัวเลยนะครับใครที่อยากจะได้นะอุปกรณ์ตัวนี้นะครับตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะจัดโปรอยู่นะก็คลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะนะดูแล้วมันเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะแต่ใช้งานได้จริงแล้วดีจริงๆนะฮะสุขภาพดีๆเนี่ยมันไม่มีหรอกครับนะถ้าเราไม่ดูแลรักษานะหรือว่าเยียวยาฟื้นฟูนะครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้นนะเพื่อนทำให้สุขภาพ ของเราย่ำแย่หรือว่าความสุขในชีวิตลดลงนะ จ่ายเงินไปแค่ไม่กี่สิบบาทนะได้อุปกรณ์นะมาทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงนะเคียวนะฮะ นวดกดจุดถูกใจจริงๆครับ